อันนี้เป็น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ บ๊ายบาย อันนี้เราสั่งเป็นหมูนุ่มนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BANK ZOYER นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ waree onsen นะครับ แห่งเดียวในจังหวัดลำพูนนะครับ ตั้งอยู่ที่ บ้านหนองหล่มนะครับตำบลศรีบัวบานจังหวัดลำพูนนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ waree onsen นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างในห้องนะครับ ข้างในนี้ก็จะมีแอร์ครับทีวีตู้เย็นนะครับ มีผ้าเช็ดตัวนะครับ และน้ำดื่มนะครับให้นะครับ มีไดร์เป่าผมมีหวี cotton bud นะครับทิชชู่ ทีวีสามารถเลือกดูเพลง ทางผ่าน YouTube ได้เลยครับ ข้างในก็มีขนม มาม่านะครับ นี่เป็นไฟฉายเปล่าครับไฟฉาย มีการน้ำร้อนครับมีชุดคลุมด้วยนะครับ มีรองเท้าใส่ได้ครับ ในตู้เย็นในนี้เขาก็จะมี น้ำดื่มให้นะครับ เบียร์ โซดามีไวน์นะครับ ส่วนเบียร์นี่เราเอามาเองนะครับ มีเครื่องดื่มขนมนะครับ มีพัดลม อันนี้ก็จะเป็น เครื่อง ปรับอากาศนะครับ เป็นที่นอนนะครับ และนี่ก็คือ ที่นวดเท้านะครับ นี่ก็เป็นที่ดักยุงนะครับ เดี๋ยวตอนกลางคืนก็เสียบครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ นี่ห้องน้ำจะเป็นคนนี้ได้เลย เปิดตรงนี้เลยครับปุ๊บ เราเข้าไปห้องน้ำนี้นะครับจะมีฝักบัวครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบันไดครับบันไดหนีไฟนะครับ นี่ สไตล์โอเพนโอ้ยขอให้ฝนตกเยอะๆวันนี้นะครับ เกิดฝนตกครับ นี่ก็สามารถเปิด ออกไปข้างนอกได้เลยนะครับ นี่ออกไปอ่างไปจ๊ะเอ๋กับอ่างได้เลยครับ นี่เป็น welcome drink นะครับ เป็นน้ำกระเจี๊ยบนะครับ อันนี้เป็น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ เหล้าบ๊วย ดาวร้ายของที่นี่เลยนะครับ ใน ดาวร้าย ไม่มีที่อื่นขายนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ นะลองจิบนะครับจิบ ชื่นใจครับชื่นใจ นี่จะเป็นทางรถไฟนะครับ
A few moments later.
เดี๋ยว นางจะลงแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเปิดน้ำครับ
2,000 years later.
อันดับแรกเราต้อง แช่ก่อนนะครับ แช่ให้ร่างกาย ปรับสภาพก่อนนะครับ ค่อยๆหย่อนขาลงนะครับ การแช่ออนเซ็นครับ ควรแช่ครั้งละ 15 นาทีครับ ไม่ควรมากกว่านั้นนะครับ โอ้โห สุด ยอดเลยครับ
A few moments later.
ดีใจใจใจ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีลำพูนเอลล่า เนียวอาเซสลาเย นี่นะครับ อันนี้ชาบูก็มาเสิร์ฟนะครับ วันนี้เราสั่งชาบูเป็นอาหารเย็นนะครับ อันนี้เราสั่งเป็นหมูนุ่มนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มรับประทานกันแล้วนะครับ หรือว่าแดกได้เลยนะครับ อันนี้รถไฟยามเย็นนะครับ กินชาบู ชมรถไฟนะครับ กินชาบูชมรถไฟนะครับนี่ อันนี้นะครับเป็น signature ครับ นี่ทำเองนะครับ กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีนะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับอันนี้ทำเองนะครับ เนื้อนุ่มฉ่ำ สุดๆครับ ฟินสุดๆ โอ้นี่ก็เป็นประกาศตอนเช้าครับ
2,000 years later.
อันนี้ อาหารเช้ามาแล้วครับ จะเป็นข้าวต้มกับกาแฟนะครับ
Wow!
มีไข่ต้มด้วยนะครับ
สวัสดี ตอนเช้าออนเซ็น
Tomorrow.
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขอตัวจบคลิปแค่นี้ก่อนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย